ผมเชื่อว่าทุกๆคนตอนวัยรุ่นนะอย่างน้อยคนรุ่นชมอะ จะต้องผ่านจะต้องมีภาพความทรงจำแล้วก็จะต้องมีแบบ
กับเกส
item อะไรตอนช่วงวัยรุ่นอย่างเช่น
อ่า
เสื้อยืดที่เป็นโลโก้สามเหลี่ยม หรือว่านาฬิกาที่เป็นกลมๆแล้วก็หน้าปัดใหญ่ๆแล้วก็มีโลโก้สามเหลี่ยมแล้วก็ question mark ถูกต้องทุก
แล้วก็มี question mark อ่า ต้อง
แล้วก็เราก็จะเห็นว่าเอ้ย GUESS Girl แต่ละคนนะก็คือ
ผ่านมา
เนาะก็เป็นคนที่แบบว่าเป็นแบบ iconic อะไรเงี้ยค่ะใครจะไปคิดว่า ในวัยนี้
<laughs>
<laughs> ในพศนี้อะไรเงี้ย
เอ้ยเราก็นำเทรนอยู่
เออ เราจะได้แบบว่ามาเป็น GUESS Girl อะไรเงี้ยค่ะก็ต้องบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติมากๆค่ะ
เออ ซึ่งมันก็เป็นแบรนด์ที่ผูกพันกับคนทุกคน่เนาะมา
ใช ใช่ก็อย่างที่บอกค่ะชมเชื่อว่า gen ชมอ่ะเด็กแบบ80
เออ
90อะไรเงี้ยก็จะต้องรู้จัก ความขลังความคลาสสิก ของ Guess เป็นอย่างดีค่ะ
อยากจะบอกอะไรกับ Guess บ้างที่เราเขาเลือกเรามา
ค่ะก็อย่างที่บอกค่ะยินดีแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติค่ะแล้วก็ ก็จะเนี่ยแหละค่ะเป็น GUESS Girl แบบเต็มที่
เออ
ค่ะ
มา มาล่าสุดแม่ กับการทำบุญมันมีข่าวลงมาว่าแฟนคลับเขาเก็บงำมาตั้ง2 ปี
2 ปีเลยเหรอคะ
เออบอกว่าอึดอัดมาตั้งนานว่าการทำบุญของเราไม่เคยเปิดเผยชื่อตัวตนอะไรอย่างงี้มีคนมาชื่นชมแม่มีคนมาชื่นชม
ไม่เปิดชื่อเลยอ๋อค่ะ เราอาจจะลืม
<laughs> ลืมยังไง
<laughs> ก็ เนาะก็วิกฤตวัยกลางคนเนาะบางทีเราทำอะไรเราก็ลืมนะเดินมาก็อาจจะหาอะไรอ๋อ ลืมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเวลาทำบุญใช่ไหม
ก็ ไม่แน่ใจว่าพูดถึงเคสไหนอะค่ะแต่ว่าก็ นั่นแหละค่ะตามนั้น
เออไม่แต่ปกติเราเองก็เป็นคนที่แบบว่าทำก็ทำไปเลยแบบไม่ได้แบบเจาะจงระบุชื่ออะไรอย่างนี้เอา
ก็ ไม่ มัน ระบุชื่อเนี่ยคือยังไงก็คือถ้าทำกฐินทำผ้าป่าอะไรเงี้ยเราก็ระบุชื่อ
หมายถึงแบบว่า
<laughs> ใช่ไหมคะบางทีก็ใส่ชื่อเราใส่ชื่อคนในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าบางที ทำทานลักษณะอื่นหรือว่าทำอะไรอย่างเงี้ยก็ มันต้องบอกยังไงอะถูกไหม
ไม่แต่อย่างเคสใหญ่ๆหลายเคสที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยที่เรายื่นมือเข้าไปช่วยโดยที่แบบว่ามารู้ที่หลังมารู้ภายหลังอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋ออยากรู้เลยอะอยากรู้เลยว่าเคสไหน
ว่าเคสไหน
<laughs> ค่ะ
นั่นแหละมันก็กลายเป็นแบบเฮ้ยคนมาชื่นชมพี่ชมว่า
อ๋อค่ะ
นี่แหละ
ค่ะ ขอบคุณค่ะก็อนุโมทนาด้วยกันแล้วกันค่ะเอาบุญมาฝากค่ะ บุญมาฝากแบบ past tense ย้อนหลัง
เออแต่การขึ้นชื่อว่าการทำบุญอะเราเองก็ทำมาโดยตลอด
เออคือจริงๆก็ไม่ได้อยากเรียกตัวเองว่าเป็นแบบสายบุญอะไรอย่างเงี้ยขนาดนั้นนะคะเออแต่ว่าก็อาจจะโชคดีที่เหมือนมีคนเอาบุญมาให้
เออ เยอะไหม
ตลอด ก็มีมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยชมว่าก็เหมือนกับว่าพอบางเหมือนมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าถ้าเคยมีคนชวนเราแล้วเราร่วมหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกครั้งเขาก็จะนึกถึงเราอะไรเงี้ยเออมันก็จะเป็นลักษณะนั้น
ถือว่าแต่ละปีปีหนึ่งคนน่าจะมาชวน พี่ชมทำบุญเยอะเหมือนกันถูกปะ
เยอะ ชมว่าก็ปกติแหละเหมือนทุกคนทั่วไปอะไรเงี้ยหน้ากฐินหน้าผ้าป่าอะไรเงี้ยก็มีมาหรือว่าบางทีมันก็เป็น
เออ
แบบหรืออย่างบางทีวันดีคืนดีอะไรอย่างเงี้ยก็จะ อย่างยกตัวอย่างอย่าง พี่ป้อมอย่างเงี้ยช่างแต่งหน้าชมอย่างเงี้ยก็ เหมือนกับว่า ลูกสาวแม่ไปเจออย่างเงี้ยมานี่นี่มันแบบเอ้ยมันหดหู่มากเลยมันอะไรมากเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เล่าให้เราฟังอะไรเงี้ยก็ก็ ชวนกันทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเออคือชมว่าถ้าเราอยากทำอ่ะเดี๋ยวมัน
ก็จะมาเอง
ก็จะมีมาเรื่อยๆเอง
ส่วนใหญ่พี่ชมทำบุญกับแบบไหนคะแบบกับคนหรือว่ากับ
กับอะไรอะไรเป็นพิเศษ
น้องน้องหมา
โหยพูดแล้วเขินจังเลยเราไม่ได้แบบเราไม่ได้รู้สึกว่าเราแบบว่าเป็นสายบุญขนาดนั้นเลยนะคะเพียงแต่ว่าเหมือนกับเวลามีคนมาชวนมา
เราท
offer อะไรอย่างเงี้ย ถ้าชมไม่ได้รู้สึกว่า18
ำไปมงกุฎเออ
หรือ ถ้าไม่ได้รู้สึก
ไม่ใช่มิตร
ไม่ได้ถ้าไม่ได้รู้สึกว่าเป็นมิจจี้หรือว่าเป็น18หรือว่า แล้วเรารู้สึกว่าเขาควร
ที่จะได้รับ
แบบเหมือนมีมีต้องยื่นมือเขานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ถ้าแบบเหมือนเขาได้คะแนนความที่แบบว่าเราแบบ
ได้ช่วย
ได้ใจจากเราอะไรอย่างเงี้ยก็เล็กๆน้อยๆก็ ทำค่ะ
ซึ่งเคสเหล่านั้นเราก็จะไม่ออกตัว ถูกปะ
ออกยังไงอ่ะ
เหมือนแบบ
ทำเสร็จ <laughs> ทุกข้อทุก
มันเป็นชื่อเราโพสต์ว่าเราไปทำที่นี่มาอะไรอย่างเงี้ยแม่
อ๋ออ๋อ เออ ไม่ไม่ไม่ใช่
จะไม่ค่อยทำ
แล้วส่วนใหญ่แม่เจอแบบเคสแปลกๆไหมคะที่แบบมาขอให้เราร่วมบุญอะไรอย่างเงี้ย
เคส
หรือว่ามีคนช่วยสกรีน
ที่คล้ายมิตรอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆชมว่าอาจจะแบบอาจจะถึงตัวเราค่อนข้างยากอะไรเงี้ย ส่วนมาก ก็จะเป็นจากคนที่เรารู้จักแล้วก็ไว้ใจที่เขาก็จะเอาบุญมาฝากเราอะไรเงี้ยเป็นสะพานบุญอะไรเงี้ยมากกว่า
อ่ะล่าสุดเรื่องบุญเสร็จหมอดูทักเลยค่ะคุณแม่ในรายการกลางรายการถูกปะ
อ่ะหมอช้างด็อกเตอร์ Elephant
เขา ใช่ ดรเอเลฟเฟนเขาทักว่าไงนะ
เอาจริงปะลืมแล้วทักว่าอะไรนะ
บอกว่า เขาบอกว่าเราจะมีดวงขยายครอบครัวเพิ่ม
อ๋อจริงเหรอ
แล้วแม่ตอบกลับเขาแบบว่าไม่
อ๋อคือมันเทปมันอัดหลายเดือนแล้วไงลืม
อ๋อ
วิกฤตวัยกลางคน
นั่นแหละเขาบอกเขา
ยังไงตอนโดนทักแม่รู้สึกยังไงคะ
ดรช้างดรช้าง
Dr. Elephant ใช่ไหมคะพักค่ะไม่ขยายแล้ว
เออ <laughs> มันตันแล้วใช่ไหมมันเต็มที่แล้วใช่ไหม
มันไม่ไหวแล้วเออใช่มันไม่ไหวแล้วค่ะ
มันเต็มมือแล้ว รู้สึกไงบอกพอเอ๊ะ
เขาโดนทักแบบนี้
ดรช้างดรช้างเขาทักมาแบบนี้
อาจจะหมายถึงขยายแบบอื่นหรือเปล่าเออแบบว่าขยับขยายที่ทางอะไรตีความเอง
อุ้ย อ๋อเหรอ
เอออาจจะแบบ
ซื้อบ้านใหม่อย่าง
หรือว่า
เอออะไรอย่างนี้หรือเปล่าว่า
นี้เหรอแม่
เออ
ขยายอะไรอย่าง
แล้วมันอยู่ใน plan ชีวิตแม่ไหมเนี่ย
ก็มี plan ค่ะมี plan ค่ะเออ
ก็คือ
แต่คือถ้าคนโฟกัสเรื่อง baby ก็คือ
แล้ว ก็คือพักเลย
อ๋อไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
แม่ปิดอู่ไปแล้วใช่ไหมคะ
ไม่เอาแล้วค่ะ
ไม่แต่ตะขับตรงที่แม่บอกว่าพักค่ะไม่เอาค่ะไม่ขยายแล้วค่ะ
<laughs> ใช่ใช่
ดรช้างเขาว่าไงบ้างคะ
แกก็คงขำแหละแต่ว่ากันเนี่ยแหละแล้วก็อย่างที่บอกมันก็ตีความได้หลายแบบ
ไอ้อย่างที่บอกว่าที่จะขยับขยายอย่างเงี้ยมันอยู่ใน plan ชีวิตอยู่แล้ว
ก็อยู่ใน plan ค่ะก็คือเราก็อยู่ตึกกันมานานแล้วอะไรเงี้ยตั้งแต่ คือชมก็อยู่ตึกมาตั้งแต่สาวๆแล้วก็จนมาใช้ชีวิตคู่จนมีลูกอะไรเงี้ยก็ยังอยู่บนตึกก็มี plan ว่าจะลงดินค่ะใช่
แบบ
ก็มี plan ว่าจะลงดิน
เหมือนเป็นต้นไม้
หรือว่าอยู่บนฟ้ามานานแล้ว
ใช่ใช่
เออ
ค่ะ
เร็วเร็วเรานี้ไหมแม่หรือว่าเตรียม
ก็คงต้องใช้เวลาแต่ว่าก็เป็นเรื่องที่เราก็วางแผนกันอยู่ค่ะ
แสดงว่าเด็กๆก็จะได้ลงแบบ
ก็
สู่ underground สู่ ground แล้ว
ใช่ใช่
ground floor ใช่ไหมล่ะเร็วๆนี้เนาะ
Everything I need is on the ground
<laughs> โอเค
โอเคจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ถ่ายรูปก่อนแม่
โอเควัน
อาทิตย์หน้าเจอพี่ชมได้ที่งานอะไรนะคะ
เดี๋ยวเราจะมี